การเย็บแผลเปิดหางตานะคะ มีคนถามเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้หมอชอบลงเป็นแบบคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ไหมที่เวลาตัดไหมแล้วมันก็ดังแบบแกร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 บอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนถามเข้ามาว่าทำไมการตัดไหมที่หางตาเนี่ยทำไมไหมมันเยอะจังเลยนะคะ แล้วทำไมมันต้องตัดหลายๆปม ซึ่งจริงๆมันการเย็บทั่วๆไปอะนะคะ ก็ตัดทีนึงก็ปมหนึ่งทีนึงก็ปมหนึ่งใครเคยทำศัลยกรรมก็จะรู้ว่าตัดไหมมันก็แงบหนึ่งหนึ่งปมแงบหนึ่งหนึ่งปมทั่วๆไป แต่ที่ไหมมันดูเยอะเนี่ยเพราะว่าหมอใช้ไหมเส้นเล็กมากๆเลยในการเย็บบริเวณหางตานะคะ เพื่อให้หนึ่งไม่มีรอยแผลเป็น แล้วก็สองคือคนไข้จะรู้สึกระคายเคืองตาน้อยกว่าการใช้ไหมเส้นใหญ่ เพราะมันอยู่ตรงมุมใช่ไหม ถ้ามันใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ทิ่มตาหรือว่าระคายเคืองในช่วงเจ็ดวันแรกได้นะคะ เวลาเราใช้ไหมเส้นเล็กเนี่ยก็มันจะทำให้ต้องเย็บถี่ๆเพราะว่าแรงดึงของไหมมันน้อย แล้วไหมมันเส้นเล็ก มันก็ถ้าเย็บห่างแผลมันก็ไม่เนียน ก็เลยต้องเย็บถี่เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ
Dr. Vii Clinic.